ปอกบักขามนี่แหล้ว หรือว่าสิไว้ถ้าดองกิน ว่าสิดองกินส้มมันอยาก
โอ้ย
คืออยากกินส้มกลางเว็นมาก
คือดีแท้ ฮู้ว่าลูกกินเหล้า ปอกบักขามดองไว้ลูกกินกับเหล้าติ
เออ กูสิดองไว้ให้พ่อมึงนั่นล่ะ เออ กูสิไว้ถ้าดอง ถ้าดอง
เอ้า ดองไสอีก ข่อยทันมีเมีย เจ้าสิมีดองกับไผก็
โอ้ย ยังว่าสิดองบักขามไว้ดองบักขามกินบักส้ม
ติ เอาจับมือได้ ได้ ได้ ได้
ว้าย อันเว้ามันคือบ่เข้าใจกันแต่เว้านั่น
อยากแล้วว่าไปให้ถอดดอง ดองแต่ข่อยเมียข่อยบ่มี เจ้าสิกระดองกับไผ
พ่ออีกแล้วพ่อ พ่ออีกแล้ว
ฮ้องแม่งอยู่นี่ ห่วย
พ่อเอ้ย
อยู่ แล้วก็ มึงไปครับ มึงไปเอากูรถมาหยัง กูสิขับมาเองดอก
พ่อ โอ้ย พ่อหง่าบอก พ่อหง่าบอก
บอกอีหยังอีนี่ ไปเอารถ มึงเป็นห่วง เราเป็นห่วงรถปานใดบ่ได้นี่
แม่นพ่อ แม่น
โอ้ย
เบี้ยมาแต่ไสเบี้ย
มาครับพ่อ งานแต่งพ่อ
โอ้ย
งานแต่งไผอีก
มันแต่งบักไส้ละ
ไส้อีกล่ะ
โอ้ย เจ้าเห็นข่อยคบผู้อื่นอยู่บ่ โอ้ย เดี๋ยว
มันจังได้มาแต่งกับดอกกระเดี้ยจ้ะครับ
โอ้ย มันมักเซิงเนาะ เฮ็ดจังได๋ เจ้าตามข่อยคำใดข่อยก็ว่า มันมักเซิง คันว่ามักเซิง มันก็บ่ได้แต่งแล้ว ก็จากงานบวชพุ้นแล้ว
โอ้ย
ไปฮับกูมาหยัง ฮับกูมาหยัง
มายามใด โอ้ย เมายามนั่น มาแต่งานแต่ง
ข่อยสิเอามาดอก เจ้าไปย่านมันรถเจ้าพังปานน่ะบ่ยินนี่พอ เห็นว่าฝ้ายผูกรถเจ้ายังคือเก่านี่ มาลองดอกมันของขลังเอาพวกรถล่ะ
กูก็บอกอยู่ว่า คันเมาแล้วอย่าขี่รถกูไป
กูบ่ได้ย่างแม่มันได้คุมมันหน่อยพุ้นเนาะ ห่างจากเฮือนข่อย 7 กิโล ข่อยย่างไปข่อยก็เบาหวานขึ้นเร็ว
โอ้ย ลูกเอ้ยเนาะ
โอ้ เฮ็ดหยังพ่อ
ปอกบักขามนี่แหล้ว หรือว่าสิไว้ถ้าดองกิน ว่าสิดองกินส้มมันอยาก
โอ้ย
คืออยากกินส้มกลางเว็นมาก
คือดีแท้ ฮู้ว่าลูกกินเหล้า ปอกบักขามดองไว้ลูกกินกับเหล้าติ
เออ กูสิดองไว้ให้พ่อมึงละ
ฮะ
กูจะว่ากูสิไว้ถ้าดอง ถ้าดอง
เอ้า ดองไสอีก ข่อยทันมีเมีย เจ้าสิมีดองกับไผก็
โอ้ย ยังว่าสิดองบักขามไว้ดองบักขามกินบักส้ม
ติ เอาจับมือได้ ได้ ได้ ได้
ว้าย อันเว้ามันคือบ่เข้าใจกันแต่เว้านั่น
อยากแล้วว่าไปให้ถอดดอง ดองแต่ข่อยเมียข่อยบ่มี เจ้าสิกระดองกับไผ อ๋อ เจ้าสิดองบักขาม
เออ
โอ้ ถืกใจขี้เหล้าได้พอนี่พ่อ
ฮะ
ถืกใจขี้เหล้าได้นี่
บ่ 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 บ่ได้ มันสิเบิดได้ลูก
บ่เบิดดอก บักขามอยู่หลายอยู่ เจ้าเปียมาต้นใด เจ้าก็เปียขึ้นต้นตัว
เออ มึงจะพองนี่บ่ขึ้น
เหล้าขาวบ่เลย
เออ
เออ ว่าแม่น้ำเปล่า กินเลยนะพ่อ กินเนี่ย คนดีคนได้นี่มานำนี่ เกียร์
เอามึงไปลักเกลือเขามาอีกซะบ่
ลักจังได๋
มึงมีไปลักฮอดเกลือติลูก
โอ้ย เว้าบาปข่อยแล้ว ข่อยบ่ได้ลักพ่อ
โอ้ย มาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลักเกลือเขามาแต่เฮียนงาน
โอ้ย ฮู้แท้เขาสิอายฮอดนั่นเนาะเจ้าเนาะ
ลักเกลือคักๆ เด้นี่ เกลือเด้นี่
บ่ได้
มันบ่แม่นผงชูรส
บ่ได้ลักเกลือมา ข่อยไปในครัว ข่อยว่า เฮ้ย มึงแต่งมื้อนี้มึงมีหยังกินบ่พะนะ
เออ
ข่อยไปเบิ่งในครัว น้ำปลาก็บ่มี ปลาแดกก็บ่มี ชูรสก็บ่มี เห็นแต่เกลือแล้ว ท่อหนึ่งอยู่หั่น ข่อยแบ่งมันให้นี่
โอ้ย
มันบ่มีหยังกินเนาะ เหลือว่าใส่กูเกลือเมือเด้อ กูมากีข้าวกินกัน โอเคเสี่ยว โอ้ โคตรแม่งเลย บอกงานซะเนาะ งานแต่งเขาเมียกูกินเว้ย มึงได้เกลือมา ว่าสิมากีข้าวบ่ สิมากันเด้อ
กะโพดเด้อ
มันบ่มีขึ้นว่ามันแต่งหลายจนอีนี่แต่งใหม่อีกับอีนิดนี่
เอา เว้าไป
นี่เมียใหม่ชื่อนิด คนสกลนี่แหละ บ่ได้แต่งเลยพ่อ ผูกแขนแล้วกันเลย ท้อง 2 เดือนแล้ว
ท้องกับไผ
ท้องก็อีห่านี่ 2-3 เดือน สิออกเดือนงานนั่นนี่
บ่
แต่งกันแล้วโห สิกันน้ำในบุญนี่ท้องแล้วบุญนี่ไหม ท้องแท้มาห้าน่ะ สี่ก้อน แต่เมียแต่งกับเมียคนก่อนน่ะนี่อยู่ ท้องแล้ว แต่งแล้ว เดี๋ยวก็อุ้มลูกแล้ว
มันรู้โพด เนี่ย เนี่ย
ซิมแหน่พอ
โอ้ย ได้ดองบ่เนาะกูเนาะ ได้ดองบ่เนาะ ได้ดองบ่เนาะ
บ่ได้หรอก กูบ่ได้มักไผเนาะ โอ้ย ข้อยมักไผข้อยก็จะแต่ง เจ้าก็จะได้ดองอยู่แล้ว
กูยังบ่ได้ว่าแนวนั้น กูว่าได้ดองบักขามบ่เนาะ
เด้เลยพ่อ
แม่นไผสิมาเอาขี้เหล้าคือมึง
นี่อยู่ดิ
ไผพ่อ
นี่อยู่
ไผ
จัก
เอ้า จัก
โอ้ย จัก มื้อใดก็กินคู่มื้อ เมาคู่มื้อ
เนี่ยพ่อ
ลูกพี่
โพดโพดดอก
ลูกพี่
ลูกพี่แม่งบ่
จะเท่าบ่พ่อลุง
พ่อมึงได้นี่
เฮ้ย พ่อก็เป็นหยัง
ห่วย
มันจักทราบอ่ะเนี่ย
นั่น
กำลังได้ที่
บ่พอบ่ เขากินอยู่หั่นก็บ่พอบ่
บ่ได้มี
บักไส้มันก็ซื้อให้กินอยู่ตัว
บ่มีแล้ว มันจะมาซื้อกินแม่นี่ นี่แต่เขากินมีแต่เกียร์นี่
แสดงว่าไปเซ็นกูอีก
นี่ต่อย รวมบิลกี่ 2,672 บาท เพราะว่าปีใหม่อีพ่อขายเขาก็ได้จังเอา
ปาดมึงนี่เนาะ ยายต้อยกับป้าปานจักว่าให้มันเซ็นอีหยังล่ะ
ผู้สาวเก่าเจ้าตัวล่ะ
กับเก่าอยู่
แล้วว่าตะกี้เจ้าจีบลาวแม่นบ่
เออ
เจ้าบ่ได้ลาว
เออ
ลาวเฮ็ดงานอยู่เกาหลีก่อน
เออ
นั่นแหละ ผู้สาวเก่าเป็นซั่นล่ะ เขาก็ให้ลูกเขาว่า บ่ได้กับพ่อข่อยไก่ข่อยแล้วมันย่างได้แม่ใหญ่ต้อยเหรอ
มึงไปหวานกินเอา
หวานตัวข่อยปากหมาคือเจ้า เอ้ย ปากปลาแดกคือเจ้านี่
โอ้ย
ลาวมักเจ้าอยู่เด้พ่อ
ฮะ
ผัวลาวก็ตายแล้ว
บ่
เจ้าไปโลด
ไปไส
เปรียวลาว
<laughs>
ข่อยจะได้กินเหล้าฟรี ข่อยสิบ่ไปงานแต่ง
โอ้ย เนาะลูก
ข่อยไปงานแต่งเจ้ากับยายต้อย
<laughs> มึงโลดใส่พ่อนี่ไปหาหม่อง
ทีแรกข่อยบ่ฮู้ว่าเจ้ากับลาวผู้สาวกันก่อนเด้
บ่
ข่อยเซ็นเปรตที่มันก็เลยกินเหล้าแม่ใหญ่ต้อยว่าซั่น
เออ
ผัวเจ้าก็ตายโดนแล้ว เจ้าคือได้ละผัวใหม่แท้ว่าซั่น
เออ
มึงบอกพ่อว่ากูเต้นละว่าห้วย ก็สอดที่บ้านนี่มันยังเข้าบ้าน เอ้า คือว่าจั่งซั่น แต่มึงถ้าละเกิดนี่ มึงเสียบ่พอมึงจีบกูได้วันตะกี้ มาหากู ถ้าเจ้าเป่าแคนมา พ่อบ่เป่าได้เป่าบ่เป็น
ยังวะ
แล้วเป่ายังบ่เป่าแต่หูกูก็เป่า <laughs> แต่บ่ได้มีหยัง เจ้าให้มีหยังกันวะ
บ่
นั่นแหละ เจ้าบ่เก่งพอ คุยผู้สาวนี่มันคุยนี่ สมัยตะกี้ไฟฟ้ามีใส่นี่ บ่ใส่เกียงมาพอ ใส่ตะเกียงมาคุยกันบ่
เออ
ห่วย ข่อยนี่บ่ได้คุยบ่สามคำแล้ว
ยังครับพ่อ
มันลองบ่พากูก็เป่าแล้วปุ๊บเลย เทียนดับปุ๊บโลด ว้าย
เทียนดับแล้วโดดลงเฮียนบ่
มันจะโดดเฮ็ดหยัง โดดเฮ็ดเสื้อเขาตี มันบ้าบ่ ดับเทียนมันสิเป็นแรงนี้จะเฮือนก็บ่ได้ฉี่โลดเลยเว้ย ดับปุ๊บก็เต้นความปั๊บแล้ว บาดบักไส้หมู่ข่อย
ยังครับพ่อ
ไปคุยเสา นี่อยู่บ้านตาดนี่ ไฟฟ้ามีเด้
บ่
ไฟตะเกียงอีกแล้วอีพ่อ
เออ
หน้าไปหาเขาอยู่หน้าเนาะ ไฟฟ้ามี
เออ เออ
มันบ่ได้เป่าเทียนที่บาดนี่
ยังพ่อ
เต้นขึ้นมาจากความผู้สาว ถืกตะเกียง ตะเกียงสร้างไฟไหม้เถียงอย่างนี้ก็ตาย
โอ้ย
โอ้ย มึงสวดรถใส่เนาะ โอ้
อย่ากินหลายๆ พ่อสิไว้สะดองยังวะ
โอ้ย บ่จันเจ้าบ่ได้ดองดอกข่อยซั่นน่ะมีเมีย
โอ้ย ยังว่าดองสิดองบักขาม
ได้ ได้ จับมือเจ้าได้
ไหว
โอ้ เมือเด้อพ่อเด้อ
ฮะ
เมือก่อน
ไปไปไป หนีเมือลูกไป พ่อละแสนสิรำคาญเสียเหลือเกิน
โอ้ย เออ บักขามพญางาม มันที่จริงบ่ต้องใส่เกลือดอกเบี้ย
ยังพ่อ
เข้มแล้ว
โอ้ย เบิดซะดอกบักขามพ่อนั่นเนาะ
เข้มขี้มือแล้ว
ฮะ
โอ้ย กินใกล้สิเบิดจานยังว่าเข้มขี้มืออยู่
อื้อหือ
สิเมือหรือบ่เมือ
เมืออยู่
บักขามสิเบิดนี่แหม พูดอ่ะ เฮ้ย
พ่อ พ่อ ขามดองเลยพ่อ ขามไปดองนี่
ดองเลยกูจะได้ไม่มีอยู่
เออ เสร็จแล้วล่ะ
พ่อ พ่อไปไส
ดอกเงิน 20 บาทพ่อ
เนี่ย ไป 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 หนีเมือ หนีเมือ หนี
นี่ยังไงล่ะ คลิปนี้มาเล่นมันกวนเจ้าซื่อแหละ เอาเงินก่อน
โอ้ย
ละม่วนแท้ โอ้ย ฟ้าเอ้ย ฟ้าอองตึง
มายามใดก็ไหม้เงินพ่อยามนั้น กู
แม่งแน่มันไฟนี่
ซังเด้ กูซังเด้ กูซังเด้ ใส่ละเงินใบ 20 เอา
ขอบคุณหลายลูก ครับ ขอบคุณหลายลูกพี่ ของกู
เอาพี่ เอาพี่
ของพ่อมึง
เอาพี่นะพ่อ
บ่พ่อขวดไงเลย ไป ไป เมือ
มึงจะไปเซ็นไปไงต่ออีกเด้
เมียเจ้าตัว เดี๋ยว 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 ห่วย
ยัง
เราวัดจึงสิมาขอใหม่เด้อ บ่เซ็นเด้อ
เว้ย
เมือ เมือ